ชิมาเนี่ยเพิ่นให้แกงๆอยู่นี่
ว่าที่ฮอดเลย
อ่า
มาเพิ่นก็มาเฮ็ดศาลให้เพิ่นใหม่เฮ็ดให้ใหม่เอ้ยเฮ็ดให้ใหม่เอ้ยคันถือคันถือได้เพิ่นมาตั้งให้งวดนี่ให้เก่งๆเลยเบอร์
อืมครับ
เป็นไร
สองกับเบอร์สองกับสามให้มาโลดอันเฮือนก็เฮ็ดให้ใหม่เฮือนก็เฮ็ดให้ใหม่
ดีเลย ดีเลย อืม
เฮือนก็เซ็ตให้ไหม
เฮ็ดให้ใหม่เลย
บ่นี่เฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่นนี่
ก็เฮือนเพิ่นไงอย่างนี้
เงินเพิ่น
เออ สวัสดีครับคนผู้ชมนะครับ Khon Surin TV ครับ วันนี้ผมมาที่ศาลตาศาลยายนะครับ มาเพื่อขอโชคขอลาภนะครับ มากับอาจารย์โกยครับวันนี้อ่ะเราจะได้โชคลาภทีเด็ดตัวไหน เดี๋ยวเรามาตามกันเลยนะครับ ผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันด้านในเลยกันเลยนะครับ อ๋อ ได้ตัวเลขจึงคอยไปแบ่งเขาเนาะ
มันก็บอกแกยานมันมันว่าสิตัวกลับมันก็เอาตัวต้นร้อยนึง
ครับ
มันก็เคยเขาขายเลยก็ก็ ว่า
แบบนี้เลย
เมื่อหาพันเขาว่าหาพัน
ได้ตรงไหน
อืม
แล้วคือเขาอื่น
ครับ
ไปถึงมัดเลย ตรงไหนก็ได้ มัดตรงนี้
อาจารย์โกยเตรียมมา
ตรงนี้
อ๋อเอฟ
ที่ฟังฟัง
ซีอ่ะสาธุ
อันนี้เอฟ ซี ของ
พี่สงวน พี่สงวน
พี่สงวนนะครับพี่สงวนนะครับ
พี่สงวนเด้อนี่
ครับพี่สงวนต้องขอบคุณพี่สงวนมากที่
พี่สงวนก็ฝากมา
เอฟ ซี นะครับ ที่ฝากของให้อาจารย์โกยเนาะ
เอฟ ซี
ครับผมครับ
ครับ
ฝาก
ฝาก
ขอบคุณ
มาให้
ไอ้
ครับ
อาจารย์โกยนะครับ
นี่ก็เอฟ
ก็
ซี มาเยอะนี่
อันนี้
ของคนสุรินทร์ก็มานะครับ
មាន រួយមាន ចម្រើន រស់ស៊ីមានកើត
คุณ ลุงโครมนะครับเนี่ยนะครับก็
ฝากของให้อาจารย์โกยนะครับ
ទៅដុំ អំតកំ តកង យុទ្ធនាការ តទៀតកាលណានៅ បន ធុក ឲ្យផុត ចេញពីទុក កាលណា
หมดเจ็ดท่านนะครับวันนี้ก็ได้ จำนวนทรัพย์ครับที่เราเอามานะ
ตัวแค่กั้นหันละ
នៅបន សុផុ សុ ក្រៃលែង ទៅទៀត
มีซื้อผลไม้ซื้อของ
ឲ្យទៅជា ជុំទៅក្នុងមនុស្សសម្បត្តិសវណ្ណ សម្បត្តិ និព្វាន សម្បត្តិស
ของเก่งของว่าก็มาหมดเลยเด้องาเอ้ย
ាធុ
สาธุ สาธุอาจารย์
นำถูกน้ำหวานถูกเที่ยง
ก็
อะไรรวมกันนะเออ
ก็มาหมดเลย
นะครับก็
ใส่เลยนะครับ
บริวารของเราก็มี
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่สงวนเนาะที่นำ
นี่นี่เอากล้วยมาว่าง
ช้าง
ปัจจัยเล็กน้อยนะ
นี่นี่
เอามาให้นะครับ
ครับมาให้อาจารย์โกยนะครับ
เอาเอากล้วยมาว่างท่านน่ะ
วันนี้จะให้พี่ตุ๊ก
เบิ้งเบิ้งท่าน
เป็นคนยกผักให้นะเราได้ที่นี่เลขอะไรนะ
เพราะว่า
เจ็ดสองเก้าครับ
เจ็ดสองเก้านะครับ
เจ็ดสองเก้า
กับสี่ศูนย์
ทด
อันนี้
ทวนความจำของทุกคนที่ทำพิธีนะครับ
เออ
ก็ ให้อาจารย์โพยได้ เอาไปใช้จ่าย ในชีวิตประจำวัน
ชิมาเนี่ยเพิ่นให้แกงๆอยู่นี่
ว่าที่ฮอดเลย
อ่า
อ๋อ
หายจริง
แล้วก็มาเพิ่นก็มาเฮ็ดศาลให้เพิ่นใหม่
เฮ็ดสารให้ใหม่เลย
อืม
เฮ็ดให้ใหม่เอ้ยบ่บ่พอเท่าใดบ่บ่พอเท่าใดดอก
ก็มาเฮ็ดใหม่ก็มาเฮ็ดใหม่ บ่
บ่ซ้ำใดดอกเนาะ
เพื่อ
ทำใดดอก
ยายเนาะ
ซ้ำไหลหรอกแก้วะ
ครับ ถ้าได้คนละร้อยสองร้อยก็ได้อยู่เนาะ
มันได้อยู่ปานนั้น
ครับ อืม
ตั้งแต่คันคันถือคันถือได้เพิ่นมาตั้งให้งวดนี่ให้เก่งๆเลย
อืมสามตัวเจ๋งๆเด้อ
อืม คุณยายบอกไม่เป็นไร
เบอร์สองกับเบอร์สองกับสามให้มาโลดให้แกถือ
ให้มา มาสองตัวสามตัวเลยเนาะ
สามสามสองตัวกับบ่ว่า
มาสองสองโต๊ะก็ได้สามโต๊ะก็ได้
อืม
อ๋อ
สามตัวก็แห้งดีเลย
อันเฮือนก็เฮ็ดให้ไหม
อืม
เฮือนก็เซ็ตให้ไหม
เฮ็ดให้ไหมเลย
บ่นี่เฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่นนี่
ก็เฮือนเพิ่นไงอย่างนี้
เฮือนไม้
เฮือนใหม่
สิเฮ็ดเฮือนปูนบ่
เฮ็ดเฮือนพูดให้เพิ่น
โอ้
ยาย วันนี้วันอะไร
เนี่ย
วันอังคารวันอังคาร
วันอังคารครับวันอังคารที่หก
ว่าเอาข้างตัว
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไม่เอาข้าง
โอ้ ของกินเยอะแยะเลยปู่ย่าตายายเด้อวันนี้
เอ้ย
สามตัวเจ๋ง
ให้หวยลูกหลานทุกตายายก็
ให้ โชคให้มัน
อืม
สบายใจเชิบ
ลูกหลานได้โชคได้ลาภลูกหลานก็ไม่ลืมหรอกตายายเนาะ
บ่ลืมดอก
นี่เหมือนอาจารย์โกยนี่แหละได้โชคได้ลาภจากนี้ก็ไม่ลืม
ขันมากันนางห่มนี่การยาซึนยาพ่วง
มาก็เอาของมาให้เอาผ้ามาให้
วันนี้บรรยากาศ
เด้อขันมา
เอา
ดี
นางห่มนี่ยาซึนยาพ่วงได
อุ่นมาให้เอาน้ำ
บ่แดดเนาะ
ฝนจะตกแล้ว
มันบ่แดดเนาะ
บ่แดดบ่ฮ้อน
บ่แดดก็บ่ฮ้อน
คนบ่ให้ตกดอก
ฝนก็หายละ เพิ่นบ่ให้ตกดอกพ่อยาย
จานอุไลไปแล้วล่ะฝน
อ๋อ
อืมอ่ะ
คนเบิ่งก็ข้าวตั้มมาแบกบ่อยากก็เอาแค่กันเออ อืมเอาตัวนี้ไปตั้ง
โอ้ย
ว่าจะหาเสือโคบ่มี
ยายก็เอามา อ่า
อ๋อเสียเอาเราโทรมามาเซ็นไหว้เพิ่น
เราว่า ยายจะเอาเราโทรมาไหว้แต่บ่มีเนาะ
บ่เพิ่นเพิ่นบางเทื่อเพิ่นมา
อ๋อเพิ่นมักเราโทรบ่ยาย
คนเก่าคนเกเนาะมักเราโทรเนาะ
คืออัน มีโดยสารอันเรื่องเรื่อง
อืมครับ
จึงจะเอาโทษ
อืม
อืม
ฮะ
ตรงนี้ก็มีเหล้าโทขายบ่ยาย
นี่เหมือนละ
อันมีบันเอาที่ตัวคนมี
เอาอีกชั้นหนึ่ง
ว่าอยู่แค่ข้างเพิ่นว่าอันผู้ใดมาเพิ่นว่า
ครับ
บ่แม่นอ้ายหรือน้องนั่นนี่บ่เพิ่นว่าโอ้เนี่ยโอ้บ่เพิ่นว่าเออคือสิแม่นว่าซั่น เพิ่นบ่อยู่
ใจเยอะปัจจัยเยอะ
ไม่มีดหรอมีชนะก็ได้
เอฟ ซี
นี่บ่มา
แล้วมา
เอฟ ซีคนสุรินทร์ทีวีกับอ่าพี่นิวมานำกัน
บ่ตามหมากมา
ครับ
บ่ได้ตามหมาก
มื้อนี้
มานี่มานี่เอา
มา
ดอมดอม
บ่อยากขอเขากิน
จำจำ
เอาพ่อวิทย์หนีวิทย์ศิลป์เลยบ่ยาย
เอาวิธีวิธีงานงานคันเทิกวันนี้ ว่าให้ดอกอยู่ห้องก้น
บ่
อ่าก็คนนี้เงินจะอยู่แท้มันกุ้งคำบอกเก่งๆอ่ะ
ได้อยู่เฮือนปูนแท้ๆ
ยายยาย
อ่ะ
แค่เฮิน
นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ยาย ยาย ยายก็มา ตอน
แม่ยายตะ
จะ
ตอนนี้อาจารย์โกยก็จุดธูปจุดเทียนแล้วนะครับ
แม่ยายตะยูนที่อยู่บ้าน มันยางที่ว่าขี่ซาเล้ง
สาธุสาธุสาธุ
แก ถูกเยอะแล้วแกก็มาช่วยทำความสะอาดแต่อาจารย์ปุ๊บยก
ยกถวายเลยเนาะ
อาจารย์อุถวายเลยครับ
ถวายอ่ะ
โอ้สบาย
ปัจจัยทั้งหลายที่ เอฟ ซี ฝากมาให้
ครับนี่ครับ
สาธุสาธุ
เป็นค่าครูค่าขันให้อาจารย์โกยให้ทำพิธีได้เปิดโชคเปิดลาภ
เป็นกู
ขอบารมีปู่ย่าตายายขอ
อืม
เอากระดาษเปียกกระดาษเปียก
เจ้าที่เจ้าทาง ให้มาให้ถูกให้แม่น ให้โดน
นี่นี่ถุงเอาข้าวแค่ถุงนี่
รับโชครับลาภด้วยกันต้องใจเย็นๆเนาะ
ใจห่อนมาได้ยอเขาแนวเนี่ย
อืม
โอ้ย
อืม
ได้สตังค์เยอะแยะเถอะ
ไม่กินไม่รอดเลย
โอ้ยห่มอยู่หรอกงาเอ้ยได้ฝนมันตกมาแห้งเด้อ
ห่มอยู่ห่มอยู่ฝนมาอยู่เดี๋ยวห่ม เดี๋ยวฟ้าลองแล้วกันฟ้าลอง
สาธุ สาธุ
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาพุทธะมะการังกะโรมะเส โยโสภะคะวะรังสัมมาสัมพุทโธ สมเลียเฮ้ยสมเลีย สิมานเตโนคลังแล
เป็นไงบ้างอาจารย์ ท่านว่าไงบ้าง
ไม่ได้ว่าอะไร มีบุซิว อืม อ่ะ
อาจารย์เขียนให้นะ
บอกចេញយ៉ាងไกลก็ไกลก็
อืม
สาธุครับครับ
สาธุ
สาธุอาจารย์
ครับครับเด้อ
สาธุเด้อโอ้เลขงามเลยนี่
สาธุสาธุสาธุ
มาโชว์โชว์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
เลขสวยเลขสวยเยอะแถวเลย
หกห้าหนึ่ง
อืม
ขอบคุณอาจารย์โกยมาก
โอ้สวยสวยสวย
ขอบคุณอาจารย์หลายๆหกห้าหนึ่งกับแปด
ครับ
ชัดเจนไหมอาจารย์
สอง
สวย
หก
ชัดเจน
สวยเลย
ห้าหนึ่งกับแปดสองนะครับ
มาแต่งมา
มาแค่มาแค่ปูกับยาเพิ่นมาให้
มาเสื้อปู
แฟนคลับเอฟ
ปู่กับย่าเพิ่น
ซี สุรินทร์นิวทุกคนนะครับขอให้ถูกหวยทุกคนเด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้ออาจารย์เด้อขอให้
อ่ะว่าอะไรหมุน
ออกมาตรงๆเด้อ
โอ้สวยนะเลขเก้า
สวยงามจังวะ
งาม
ตรงใจ
สวยงาม
เหมือนพระ
ผมเลย
ยายเนี่ยเหมือนพระธุดงค์เลย
ธุดงค์เลย
โอ้ตรงใจผมเลยเลขเก้า
ถ้าใครอยากเห็นของจริงก็ถูกงวดนี้ก็มาดูได้เลยครับ
โอ้จะ
อ่า
อืม
หนักๆเลยเนี่ย
มาชมได้
เอาหนักๆเลย
ลืมขาเด้อลืมขาเด้อ
ครับครับว่าลืมเหมือนกัน
ไม่ลืมหรอกยาย
พอดีพอดีเนาะอาจารย์โบย
อ่ะขอบคุณคุณ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ตาคุณยาย
วันนี้
มาพร้อมนางรำ
โอ้ยคนหาโชคหามาอย่ากะยาเด้องาเอ้ย
จ้าครับ
ถูกใจนะครับ ที่สุรินทร์นิวทุกท่าน
ล่าอย่างงา
อืม
ก็วันนี้ก็มาขอ
สาธุยายกับศิลาแล้วยายถูกเต็มๆนะครับงวดที่แล้ว
เมื่อกันเด้องาเอ้ยสาธุให้โชคให้มาเด้อแม่ให้ฝันดีๆเด้อสา
ขออภัยขออภัย
นิวสุรินทร์
อ่าครับ
ธุ
ไทยแลนด์แล้วก็พี่สมุทร
ครับ
ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ช่องนี้ทุกคนนะครับ
อ่าโอเคเป็นไงบ้างวันนี้
ครับผมต้องต้องขออภัยครับวันนี้ก็รู้สึกว่า น้ำฝนฟ้าก็เป็นใจอยู่นะครับวันนี้ก็
อ่า
อ่า
เอ่อถูกใจข้อหวยครับถูกใจมากครับผม
ถูกใจไหมเลข เลขถูกใจอยู่ งวดที่แล้วได้เท่าไหร่
งวดที่แล้วก็ได้ได้เยอะอยู่ครับผมได้ได้เยอะอยู่นะครับ
ได้เยอะอยู่แต่แพ้แพ้คุณ
ครับ
โอ้ยบอก
ยายเนาะ
แต่แพ้คุณยายคุณยายได้เยอะ
ไม่แข็งยังไอ้
<laughs> คุณยายเยอะเยอะกว่า
คุณยายได้หลายกว่า
ได้เยอะเยอะกว่า
บอกบอกมัน
ครับผม
อ๋อ
ยังบ่ซื้อเพื่อบาทเลย
อ่าครับ
ไปซื้อแห้งเลยเจ้านี่
อ่ะ ก็ ติดตามชมแล้วกันนะครับ ว่างวดนี้จะมานะจะมาจะให้แบบนี้จะมาแบบปังๆหรือเปล่าหรือจะ
ก็ติดตามชมนะครับครับผม ครับ ขอเน้นย้ำเน้นย้ำอีกนะครับผม เอฟ ซี ช่องนี้ทุกท่านนะครับผมก็
ขันมาอีกก็ซุ่ม
ครับบนนะครับหกห้าหนึ่งนะครับล่างแปดสองนะครับผม
ซุ่มนุ่มกันอยู่นี่เด้อ
อ่านะครับ
อ๋อครับ
นะครับผม
ขันมาไหม
ก็ขอให้ทุกคนนะครับถูกหวยรวยเบอร์
ขันมา
รวยเบอร์
ทุกท่านนะครับผม
ซุ่มกันกัน
ครับสาธุสาธุ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
สาธุสาธุ
สาธุเจ้างาเอ้ย
ขอบคุณหลายๆ
โอ้ยายพูด
ให้
คุณยาคุณตาคุณยาย
ง่ายๆเนาะ งานไปแล้ว
สาธุนะครับ
อยากโกยเดินไปรอแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกันใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม Khon Surin TV นะครับ Khon Surin TV ครับสวัสดีนะครับ